อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปแลกค่ะเห็นว่าช่วงนี้รัฐบาลห่วงแรงงานไทยในอิสราเอลค่ะกำชับให้ดูแลความปลอดภัยแจ้งพิกัดพร้อมช่วยเหลือจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านรายละเอียดเป็นบันพือนะคะผีเศร้าหน่วยทาอยู่แล้วไปติดตามก็ได้ในช่วงของ
ค่ะ ค่ะ แรงสคิดกับเศร้าหนุ่ยค่ะ
แลงสกิดกับเศร้าหน่วยค่ะ
จากสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน รัฐบาลไทยห่วงใยแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลราวว่าเซเบิร์นคน แล้วก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแค่ดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจ้ะ แรงสคิดกับเศร้าหน่อย รัฐบาลนะเขามีความห่วงใยแรงงานไทยในอิสราเอล ก็มีการกำชับดูแลความปลอดภัย แจ้งพิกัดพร้อมช่วยเหลือจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กระทรวงแรงงาน กระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะเตรียมการช่วยเหลือแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอล โดยกระทรวงแรงงานค่ะได้เร่งดำเนินการดำเนินเนี่ยสามด่านได้แก่อย่างแรกต้องติดตามความปลอดภัยของแรงงานไทยในอิสราเอลทุกพื้นที่สองในนาก็มีการประสานงานกับนายจ้าง แล้วก็บริษัทจัดหางานเพื่อเตรียมพื้นที่ความปลอดภัย และก็แผนอพยพกรณีฉุกเฉินสุดท้ายนะตอนนี้ก็ขอให้แรงงานทุกคนแคบแจ้งตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันเพื่อพร้อมให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงทีซึ่งปัจจุบันก็มีแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลในประมาณสี่หมื่นคนจ้าส่วนกระทรวงการต่างประเทศนะก็ได้เริ่มดำเนินการตั้งศูนย์ประสานงานสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วเพื่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆและก็สถานเอกอัครราชทูตในภูมิภาคที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือคนไทยในกรณีจำเป็นแล้วก็ประสานกับกระทรวงกลาโหมเตรียมความพร้อมที่จะอพยพหากสถานการณ์มันรุนแรงขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ค่ะแรงงานไทยก็สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานหรือว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยที่กรุงเทลอาวีฟและก็กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานไทยโทรเลยหนึ่งห้าศูนย์หกกดสองนะจ๊ะอย่าลืมตอนนี้สถานการณ์อาจจะไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าหากต้องการความช่วยเหลือให้แคบแจ้งกรมการจัดหางานจ้าบ๊ายบาย